สะเทือนวงการ ณวัฒน์ประกาศตัดขาดตุ๊กกี้ชิงร้อย แท็คภรัณยู หลังแชทลับหลุด ด่าไม่ไว้หน้า จากกรณีที่พิธีกรรายการโทรทัศน์ และผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ รวมถึงการเป็นประธานและผู้ก่อตั้งเวทีการประกวดระดับนานาชาติมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลอย่างคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีล ได้ออกมาประกาศผ่านเฟซบุ๊กว่าตนเองติดเชื้อโควิด -19 จากตลกชื่อดังอย่างโก๊ะตี๋อารามบอย ซึ่งตอนนี้ตนเองติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าทว่างานนี้กลับกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์ เมื่อเหล่าดารานักแสดงดีเจชื่อดังอย่างแท็คภรัณยู ตุ๊กกี้ชิงร้อย และดีเจบุ๊กโกะได้ออกมาโพสต์ข้อความแรงกลางอินสตาแกรมจนชาวเน็ตต่างก็สงสัยว่ากำลังหมายถึงคุณณวัฒน์ที่กำลังรักษาโรคโควิด -19 อยู่หรือไม่ โดยหนุ่มแท็คภรัณยูได้โพสต์ข้อความว่า เราเฝ้าระวังกันแทบตาย สุดท้ายพังเพราะคนคนเดียว อยู่ในกลุ่มเสี่ยงมาก แต่ทำไมไม่กักตัว กร่างไม่ยอมทำตามกฎ เดินถอดแมส พอจะนับ5บอกขอใส่แมส กลัวดราม่า ทีมงานเอื่อมระอามาก สงสารคนที่เขาระวังตัวมาตลอด ถึงจะรู้ล่วงหน้าก่อน1ชั่วโมง คุณก็ต้องกักตัว 1ชั่วโมงก็มีค่ามากนะ ในขณะที่สาวตุ๊กกี้ชิงร้อยก็ได้โพสต์ข้อความว่า วิถีความรับผิดชอบมันแล้วแต่คน สอนไม่ได้แล้วใครๆก็ไม่สอนกัน และล่าสุดต้องบอกว่าสะเทือนวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก เมื่อคุณณวัฒน์ประกาศตัดขาดตุ๊กกี้ชิงร้อยและแท็คภรัณยู หลังแชทลับหลุด ด่าไม่ไว้หน้า แม้นอนรักษาโควิด โดยงานนี้คุณณวัฒน์ได้ไลฟ์สดและระบุข้อความถึงความในใจที่มีต่อพี่ๆน้องๆชาววงการบันเทิง